สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับแพทอีกแล้วนะคะ เราไม่ได้เจอกันนานมากเพราะว่าก่อนหน้านี้ผ่าฟันคุดมานะคะแล้วก็พูดไม่ได้ก็เลยไม่ได้รีวิวอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะ วันนี้เนี่ยแพทจะมารีวิวตัวนี้เลยค่ะ นี่เจ้าตัว Moza Mini MX นะคะ เป็นไม้กันสั่นสำหรับมือถือเนาะตัวเล็กสเปคแรงนะคะ มีกันสั่นสามแกนที่สำคัญเนี่ยมีขาตั้งมาให้ในตัวนะคะ แล้วก็ราคาถูกมากในราคาอยู่ที่ สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ซื้อได้ที่ ZoomCamera นะจ๊ะ เรามาแกะกล่องกันก่อนดีกว่าเนาะนี่ฟับอ่าที่จริงก็แกะไปหลายรอบแล้วแหละเนาะอ่ะอุ๊ย ตัวนี้นะคะ ตัวกล่องเขาเนี่ยมันจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสองด้านเห็นไหมมันจะมีด้านบนกับด้านล่างนะคะ ด้านล่างเนี่ยจะเป็นที่เก็บสำหรับตัวขาตั้งนะคะ ซึ่งมีมาให้ในกล่องเลยนะ ไม่ต้องไปซื้อเพิ่มนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นสีออกเทาๆนี่ตัวเล็กไหมเล็กนะ คือตัวนี้ข้อดีของเขาก็คือมันสามารถพกไปไหนมาไหนก็ได้นะคะ เพราะว่าเขาพับได้เนาะ แบบนี้เลยนะคะ วิธีการแกะเนี่ยง่ายมากๆ ทุกคนหันด้านที่เป็นด้ามจับมือถือนะคะ ไว้ด้านขวาของตัวเองนะ แล้วเราก็งัดขึ้น ปุ๊บ แบบนี้นะคะปุ๊บนะแล้วก็พลิก กลับมาแบบนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยเราก็ปลดล็อกตัว ตัวนี้นะคะ แพทจะหันออกปุ๊บนี่เห็นไหมเราก็ปลดตัวที่เป็นมือถือปั๊บอย่างนี้ง่ายมากนะคะ ในกล่องเนี่ยเขาก็จะมีขาตั้งนะคะ มาให้อยู่ข้างล่างนี้เนาะขาตั้งเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ สิ่งที่เขาแถมมาให้ในกล่องอีกเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้ นี่เป็นถุงผ้าแบบนี้นะคะ ไม่ต้องไปซื้อเพิ่มเนาะสำหรับใครที่แบบว่าเอ้ยไปเที่ยวข้างนอกอะไรเงี้ยเราก็อยากจะได้ถุงผ้าเอาไว้เก็บอย่างนี้นะคะ ก็มีมาให้แบบนี้เลยเนาะตัวนี้เนี่ยเวลาชาร์จเราใช้พอร์ตที่เขาให้มาเลยนะคะ ก็จะเป็น Type C นะคะ to ยู เอส บี เอ เนาะแบบนี้นะจะชาร์จง่ายๆเลยนะ ใครมีหัวอะแดปเตอร์ก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะคะ หรือว่าจะจุ๊บกับตัวของอะแดปเตอร์จ่ายไฟ หรือว่าเป็นตัวคอมพิวเตอร์ของเราที่มี ยู เอส บี เอ เนี่ยก็ใช้ได้เช่นกันนะคะ เรามาประกอบร่างน้องเขากันก่อนนะคะ วิธีการก็ง่ายมากนี่เห็นไหมตัวนี้นะคะ แล้วก็ขาตั้ง เราก็แค่หมุนง่ายมากเลย นี่ประกอบร่างแค่นี้นะคะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เขาก็จะมีเป็นแบบที่จับแบบนี้เนาะแล้วก็เป็นขาแบบนี้นะคะ ขาเนี่ยมีประโยชน์มากเลยนะทุกคนคือเวลาที่เราใช้ gimbal นะคะ บางทีเนี่ยถือเสร็จแล้วแล้วจะวางบนโต๊ะแล้วก็พูดต่ออย่างเงี้ยมันทำไม่ได้เงี้ยมันต้องไปหาอะไรมาวางหรือว่าต้องใช้มือในการจับถือไว้อย่างนั้นซึ่งมันก็จะค่อนข้างเมื่อยนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาก็มีมาให้แบบนี้เลยนะ ถ้าใครไม่ต้องการใช้เนี่ยก็แค่ถอดออกนะจ๊ะ ถ้าถามว่าทำไมเราต้องใช้ gimbal สำหรับมือถือหรือว่าสมาร์ทโฟนนะคะ ก็คืออย่างบางคนเนี่ยไม่ได้มีกล้องหรือว่าไม่ได้มีกล้องถ่ายภาพนะคะ ที่แบบเอาไปถ่ายอย่างนี้เนาะมีแค่มือถืออะไรเงี้ยแต่ว่าเราต้องการที่จะได้งานของวิดีโอที่มันค่อนข้างมีความ production มากขึ้น มีความสวยงามมากขึ้น มีความนิ่งมากขึ้น ดังนั้นเนี่ย gimbal มือถือจึงมีส่วนสำคัญนะคะ ที่จะทำให้วิดีโอของเราเนี่ยมันคุณภาพออกมาได้ดีขึ้นนะเนาะซึ่งในตอนนี้เนี่ยปัจจุบัน gimbal ก็ราคาไม่ได้แพงมากนะคะอย่างตัว Moza Mini MX เนี่ยก็ราคาอยู่แค่ สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ เรามาดูในส่วนของตัวปุ่มต่างๆกันก่อนดีกว่าเนาะปุ่มเขาเนี่ยก็ค่อนข้างดูง่ายนะคะ มีทั้งปุ่ม power ตรงนี้นะ ซึ่งปุ่ม power เนี่ยถ้ากดค้างก็จะเป็นการเปิดเนาะแล้วก็ถ้ากดถ้าสมมติว่าเราเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนแล้วเนี่ยเราก็กดปุ่ม power แค่ครั้งเดียวเนี่ยมันก็จะเป็นการถ่ายนะคะ มีปุ่มที่เป็นปุ่ม control ต่างๆเนาะมีปุ่มบวกลบนะคะ ก็คือเป็นปุ่มซูม zoom in แล้วก็ zoom out นะคะ เราสามารถปรับได้ทั้งหมด ห้า โหมดด้วยกันนะคะ ก็จะมี pan เนาะ pan and tilt นะคะ แล้วก็เป็น เอฟ พี วี เอฟ พี วี คืออะไร เอฟ พี วี ก็จะเป็นในส่วนของตัวแกน roll ของเขานะคะ ก็คืออย่างนี้นะ แล้วก็เป็น lock mode นะคะ ล็อกโหมดเนี่ยก็ใช้ง่ายเพียงแค่กดปุ่มด้านหน้าค้างไว้นะคะ มันก็จะเป็นการล็อก Object Tracking นะคะ ก็คือเราสามารถเลือกวัตถุหรือว่าเลือกเป็นตัวคนได้นะคะ ว่าเราต้องการที่จะ tracking ตัวไหนอะไรอย่างนี้เนาะเขาก็จะตามวัตถุไปเรื่อยๆนะคะ ก็ฟังก์ชันก็มีประมาณนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยชาร์จไฟเพียงแค่ สองจุดห้า ชั่วโมงก็ สอง ชั่วโมงครึ่งนะคะ แล้วก็สามารถใช้ได้ยาวๆ ยี่สิบ ชั่วโมงเลยค่ะ อ่ะโอเค สเปคก็ประมาณนี้เนาะราคา สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ย้ำอีกครั้งซื้อได้ที่ ZoomCamera ค่ะ เรามาประกอบร่างเขาก่อนนะคะ ตัวนี้เนี่ยใส่กับมือถือได้ง่ายมากๆนะคะ เขาสามารถรองรับน้ำหนักได้สูงสุดอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ กรัมนะคะ ก็คือถ้าใครใช้แบบว่า iPhone สิบเอ็ด Pro Max อะไรเงี้ยแล้วก็ใส่เคส ยู เอ จี ก็สามารถใช้ได้นะคะ ด้วยที่ตัวน้ำหนักของเขาเนี่ยเบามากนะคะ ก็ประมาณ สองร้อยสี่สิบหก กรัมนะคะ ซึ่งพอติดเข้ากับมือถือเนี่ยก็ไม่หนักมากประมาณ สี่ร้อยสิบสอง กรัมนะคะ ผู้หญิงอย่างแพทก็ถือง่ายๆเลยนะ เดี๋ยวเราจะมาลองติดตั้งเข้ากับมือถือนะคะนี่ แบบนี้ อันนี้แพทใช้เป็น Samsung Galaxy Note สิบ นะคะ ตัวที่เป็นที่ล็อกมือถือของเขานะคะ ก็จะมีบอกว่าเราต้องเอาตัวของกล้องเนี่ยไว้ด้านไหนเนาะค่ะก็แค่ใส่เข้าไปง่ายๆแบบนี้เลยนะจ๊ะอ๋อโอเคลืมไปเรื่องหนึ่งนะคะ อย่างตัวนี้เนี่ยตัวด้ามจับของมือถือนะคะเขาปรับมาให้แบบว่า ให้สามารถใส่ได้โดยที่ไม่กดปุ่มต่างๆของมือถือเราเลยนะคะ อย่างบางทีเนี่ยเราจะมีปัญหาว่าแบบเอ้ยเวลาใส่ gimbal แล้วมันแบบว่าชอบไปโดนปุ่มนู้นปุ่มนี้อะไรเงี้ยตัว Moza Mini M ไปเขาก็แก้ไขปัญหานี้มาให้แล้วนะคะ มาเริ่มเปิดเครื่องกันเลยดีกว่าเนาะนี่ก็แค่กดปุ่ม power ค้างไว้นะคะ จุดเด่นของตัวนี้อีกตัวหนึ่งเนี่ยก็คือเราสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้เลยนะคะ ขณะที่เปิดเครื่องเลยเนาะก็คือไม่ต้องใช้แอปของเขาก็ได้แอปของเขามีชื่อว่า Genie นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองใช้ฟังก์ชันของเขากันนะคะว่า ห้า อย่างที่มีเนี่ยมันทำงานยังไงบ้างเนาะโอเค เรามาลองโหมดแรกกันก่อนดีกว่านะคะ โหมดแรกเนี่ยก็คือโหมด pan นะ pan เนี่ยทำยังไงอะเดี๋ยวเรามาลองกันนะคะ ก็จะ กดถ่าย กดปุ่ม power นะคะหนึ่งครั้งเพื่อเป็นการถ่ายป้าบอ่ะ โหมด pan ก็คือซ้ายขวางับแบบนี้ นี่เห็นไหมอ่าแบบนี้นะคะ ก็จะเป็น pan แล้วเนาะ แล้วก็โหมดต่อไปนะคะก็คือ pan and tilt pan and tilt ง่ายๆเลยนะ pan and tilt ก็คือซ้ายขวาแล้วก็ขึ้นแล้วก็ลงแบบนี้นะเขาเรียกว่าก้มแล้วก็เงยนะ มาลองกันเลยนะคะอ่ะอันนี้ pan and tilt นะนี่ pan pan อ่ะแล้วถ้าต้องการจะ tilt ล่ะ กดลงวับฟับฟับต่อไปมาลองโหมด เอฟ พี วี กันก่อนนะคะ ก็คือกดปุ่มลบหนึ่งครั้งอ่ะนี่ แล้วก็ลองกดถ่ายนะจ๊ะ นี่แบบนี้นะคะ ก็คือจะเป็น roll วับแบบนี้เห็นไหมเออหรือว่าใครที่แบบว่า เอ้ย มันใช้ยากอะขี้เกียจขยับมือใช้จอยสติ๊กก็ได้นะคะนี่ เห็นไหมใช้ง่ายมากเลยอ่ะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ถ้าต้องการที่จะ set balance ก็แค่กดปุ่มจมูกสองครั้งเหมือนเดิมปั๊บปั๊บนะแล้วก็มีอีกโหมดหนึ่งที่น่าสนใจมากนะคะ ก็คือ lock mode อย่างถ้าเราจะใช้ lock mode ใช่ไหมคะ ก็แค่กดปุ่มจมูกค้างไว้ แบบนี้ปุ๊บ มันก็จะเป็นการล็อกเห็นไหมอ่ะเห็นไหมว่ามันล็อกไว้เลยนะคะ ล็อกไว้ แบบนี้เลยก็คือไม่หันอะไรทั้งนั้นนะจ๊ะ อันนี้แพทจะลองเป็น Object Tracking นะคะ ก็คือเรามากดตรงนี้นะ แล้วก็ลากหน้าตัวเองฟรับแบบนี้นะคะ แล้วก็เราลองขยับนี่เห็นไหมว่าน้องขยับตาม ถ้าลุกแล้ว <laughs> ไอ้ลุกเลยเหรอง่าเรามาอยู่ตรงนี้อุ้ยเห็นปะนี่ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยซูมนุ่มโคตรๆวิธีการซูมเนี่ยก็ง่ายๆ ถ้าใครที่แบบเออจะซูมเองนะก็แค่กดปุ่มบวกค้างไว้นะคะปุ๊บอ่ะมันก็จะซูมแบบนี้นะคะ หรือว่าซูมเอาออกมาแบบนี้วับแต่ว่าถ้าใครที่ต้องการที่จะให้มันซูมอัตโนมัตินะคะ ก็แค่กดปุ่ม zoom in เนี่ยสองรอบติดกันเลยวับนี่มันก็จะซูมให้ทันทีนะคะ แล้วก็ถ้าต้องการให้มันซูมเอากลับมาเหมือนเดิมก็แค่กดปุ่มลบสองรอบนะจ๊ะ เราสามารถปรับตัว resolution ได้นะคะนี่ปรับได้ง่ายๆที่แอปพลิเคชันของเขาเลยนะคะ อย่างตัวนี้เนี่ยแพทก็จะมี เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะคะ หนึ่งพันแปดสิบ พี แล้วก็ โฟร์ เค เนาะแล้วก็ปรับ frame rate ได้นะจ๊ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาสามารถปรับเป็นแนวตั้งได้นะคะ ทุกคนถ้าใครที่ต้องการที่จะบอกว่าเอ้ยถ่าย TikTok หรือว่าถ่ายลง ไอ จี ที่ต้องการวิดีโอเป็นแบบแนวตั้งนะคะ ก็สามารถทำได้ง่ายๆเพียงแค่กดปุ่ม power สาม ครั้งค่ะ ง่ายมาก ง่ายโคตรๆนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่ต้องการจะเปลี่ยนกล้องหน้ากล้องหลังนะคะ แบบง่ายๆเนาะก็แค่กดปุ่มจมูกของเขานะคะหรือว่าปุ่มด้านหน้าเนี่ยสามครั้งติดกันนะคะง่ายมากเห็นไหมเออถ้าต้องการกล้องหลังล่ะอ่ะแค่นี้ง่ายมากนะคะง่ายมากเลยนะ ที่สำคัญตัวนี้เนี่ยเขามีในส่วนของตัว Gesture Control มาให้นะคะ ซึ่งอยู่ตรงนี้อ่ะนี่มันจะเป็นรูปมือแบบนี้นะคะ ถ้าเราต้องการที่จะใช้เนี่ยก็แค่เปิดไว้ก่อนเนาะ ถ้าชูสองนิ้วคือการ record นะคะ นี่เขาก็จะ record นะคะ ถ้าเราต้องการที่จะจบคลิปวิดีโอก็แค่แบมือแล้วก็กำแบบนี้ง่ายมาก แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขามีสิ่งที่เรียกว่า Magic นะคะ มันเป็น Magic Mode ของเขาเนาะ ดังมาก ปิดเสียงก่อน อ่ะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่สมมุติว่าออกไปถ่ายข้างนอกแล้ว คิดไม่ออกอะว่าเฮ้ยจะถ่ายยังไงดี ไม่มี reference ในหัวอะไรอย่างงี้นะคะ ก็สามารถมาดูตรงนี้ได้นะ เขาก็จะมีแบบหลายๆอันให้ลองเลยนะคะ สามารถใช้ตามได้เลยนะคะ ก็คือถ้าเรากด capture ปุ๊บเนี่ย เขาก็จะปรับเป็นโหมดที่ใช้กับวิดีโอตัวอย่างให้เลยโดยอัตโนมัตินะคะ ก็คือง่ายมากๆเลยเนาะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ถ้าใครที่ต้องการจะปรับฟิลเตอร์วิดีโอนะคะ เราอยากได้ฟิลเตอร์แบบนี้แบบนั้นก็สามารถปรับได้นะคะนี่ อันนี้นะ ก็จะเป็นฟิลเตอร์ที่มีมาให้นะคะ มีหลายอันเลยเนาะ มีทั้งแบบว่าโหเยอะมากเลยอะใครที่แบบว่าต้องการแบบไหนก็สามารถเลือกได้นะคะหรือว่าถ้าต้องการ original ก็เลือกได้เช่นกันเนาะ หลักๆตัวนี้ก็เป็นประมาณนี้นะคะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูคลิปวิดีโอตัวอย่างจากตัวนี้กันค่ะสรุปนะคะว่าตัวนี้น่าใช้ไหมน่าซื้อหรือเปล่า ซื้อค่ะ ซื้อ ซื้อเดี๋ยวนี้ <laughs> คือคุ้มมากเลยนะในราคา สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็มีกันสั่นสามแกนนะคะ พกง่ายด้วย เบาด้วย ใส่มือถือขนาดใหญ่ๆได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีฟีเจอร์หลายๆอย่างที่แพทพูดไปก่อนหน้านี้เนาะ โอเคนะคะ ถ้าเหมาะกับใครก็ใครที่อยากได้ก็ซื้อได้เลยนะคะ ใครที่แบบต้องการ gimbal ราคาประหยัดที่ค่อนข้างครบครัน แล้วก็ครบเครื่องเนี่ยก็สามารถซื้อตัวนี้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มเลยเนาะ ราคาถูกมาก สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปมาจนถึงตอนนี้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ ให้กับช่อง ZoomCamera ด้วยนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย